To call upon Mr. Sompon Chaibangya, President of the Thailand Volleyball Association, to open the press conference and the contract.
ในการที่จะ พัฒนา หรือนำไปสู่การก้าวย่างที่ เดินไปชอบกับเรา เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักความสามัคคีที่มีกันอยู่ก็ขอให้รักษาไว้นะครับ สิ่งที่ดีๆนะครับ สัญลักษณ์ของความเป็นไทย
I would like to greet all of you on behalf of the Iqtisadchi Baku Volleyball Club, on behalf of the president of this club, Professor between Russia and Iran. In other words, my country situated in between Russia is Europe and
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ ถูกรับเลือกให้ไปเล่นในทีมนี้แล้วก็ดีใจที่ไปด้วยกัน7คนก็คงไม่เหงาแล้วก็ได้มีโอกาสเล่นในยูโรเปียนคัพ อันดับต่อไปก็คงจะพยายามพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะให้ได้ลงเล่นใน6คนแรกให้ได้ ก็ถ้าเกิดเทียบกับที่ผ่านมาก็ไม่ถือว่าเยอะที่สุดนะคะแต่ก็คิดว่าสำหรับการได้ไปเล่นด้วยกันแล้วก็สำหรับการที่ได้ไปเล่นกับทีมลีกระดับใหญ่ๆก็คิดว่าน่าจะเป็นคุ้มค่ะ ค่ะก็อยากฝากแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะตอนนี้ทีมชาติชุดใหญ่ก็ในปีนี้ก็หมด รายการแข่งขันแล้วแต่ก็ยังมีน้องๆเยาวชนที่จะแข่งที่นครปฐมก็อยากให้ใครที่ว่างนะคะให้ไปติดตามช่วยร่วมใจกันเชียร์น้องๆเพื่อที่จะพัฒนาขึ้นมาเป็นแรงสำคัญของทีมต่อไปค่ะ